เมื่อกี้ ฝันว่ามีผู้หญิงมานั่งคล่อมตัว แล้วเอามือมาบีบคอ หายใจไม่ออกจะตายให้ได้เลย เราก็บอกเพื่อนไปว่า แต่ที่เราเห็นคือแกเอามือบีบคอตัวเองอยู่นะ หลังจากนั้น พวกเราก็กลัวกันมาก คืนนั้นไม่กล้านอนกันต่อเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องสมัยที่เราเรียนอยู่ชั้นปีหนึ่งค่ะ เราเป็นนักศึกษาพยาบาลค่ะ สมัยเข้าเรียนอยู่ชั้นปีหนึ่งที่มหาวิทยาลัยไม่มีหอพักในให้ ทางมหาวิทยาลัยเลยไปเช่าหอพักทั้งตึกไว้เพื่อให้นักศึกษาพยาบาลอยู่ อยู่ในซอยธัญบุรี ซึ่งในซอยนั้น มีหอพักเยอะมาก หอที่ว่านี้ จะเก่าๆดูน่ากลัว มีประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั้น เราได้อยู่ชั้นสอง ห้องสองศูนย์แปด ข้างหลังหอมองไปจะมีบ้านสองชั้นเป็นแถว เรียงกันอยู่ เหมือนกับเป็นบ้านจัดสรร มีอยู่หลังหนึ่ง ระเบียงสองชั้นของเขาจะตรงกับระเบียงห้องของเราเลย ห่างกันประมาณสามเมตรเท่านั้น เป็นกลุ่มรุ่นพี่วิศวะ สี่ห้าคนเช่าอยู่ ช่วงแรกที่มาอยู่ เราอยู่กับเพื่อนรูเมทอีกคน ที่มาจากโรงเรียนเดียวกัน ตอนนั้นพวกเรายังใหม่ ไม่ค่อยรู้จักใคร และพวกเราจะเข้านอนกันค่อนข้างดึก คืนแรกที่นอน เรากับเพื่อน ได้ยินเสียงโทรศัพท์ห้องดัง แว่วมาประมาณก่อนเที่ยงคืน แล้วก็ได้ยินเสียงลากเก้าอี้ตาม ได้ยินแบบนี้ทุกวันเวลาเดิมๆ ตอนแรกก็งงว่าเสียงมาจากไหน คิดว่าคงเป็นห้องข้างบนละมั้ง เราอยู่กันไปสักพักจนเริ่มชินกับเสียงนั้น เวลาผ่านไป เราเริ่มสนิทกับคนอื่นๆในหอมากขึ้น จนได้ไปรู้จักกับเพื่อน ที่อยู่ห้องสามศูนย์แปด ซึ่งเป็นห้องข้างบนของห้องเรานั่นเอง แต่เราก็ไม่เคยถามถึงเสียงที่ว่าสักที ผ่านไปจนปิดเทอมแรก เพื่อนรูเมทของเรากลับบ้าน แต่เราไม่ได้กลับ เราไปหางานพาร์ทไทม์ทำ ช่วงที่เพื่อนไม่อยู่ ก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับเราค่ะ คือเวลาเรานอนกลางวัน เรามักจะโดนผีอำ ขยับตัวไม่ได้ สักพักก็หาย จะเป็นแค่เฉพาะเวลานอนตอนกลางวันเท่านั้น มีอยู่วันหนึ่ง เรานอนกลางวัน ช่วงประมาณบ่ายสามโมง ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ คือขยับตัวไม่ได้ ตอนนั้น เราเริ่มชินละ เพราะว่าเป็นบ่อยมาก แทบจะทุกครั้งที่นอนกลางวันเลยก็ว่าได้ ครั้งนั้นเราก็เฉยๆ คิดว่าเดี๋ยวก็คงจะหายเองเหมือนทุกที แต่รอบนี้มันไม่หายค่ะ เป็นอยู่นานมาก จนเราพยายามที่จะบังคับตัวเองให้ลุกขึ้น แต่ทำไม่ไหว สักพัก เราก็ลืมตาได้ หางตาเราเหลือบไปมองที่ตู้เสื้อผ้า ที่ตั้งอยู่ติดกับห้องน้ำ เราเห็นเหมือนมีคนนั่งอยู่บนตู้ เป็นผู้หญิงผมยาว นั่งก้มหน้า หัวชิดเพดาน ห้อยขาลงมาเป็นเงาดำๆ ตอนนั้นเรากลัวมาก พยายามหลับตาแล้วลืมตาดูใหม่ ก็ยังเห็นอยู่เหมือนเดิม สักพัก เราก็ได้ยินเสียงหัวเราะในลำคอ เสียงมันน่ากลัวมากๆ เรากลัวจนน้ำตาไหลเลย ทำอะไรไม่ถูก นอนหลับตาอยู่แบบนั้น ไม่กล้าจะลืมตามอง เพราะว่ากลัวเขาจะหันหน้ามาหา ขยับตัวก็ไม่ได้ ตอนนั้นนึกถึงแต่หน้าพ่อหน้าแม่ ขอให้พ่อแม่ช่วย สักพัก เราก็สะบัดตัวลุกขึ้นมาได้ เราไม่กล้าหันไปมองตรงนั้น แล้วรีบวิ่งออกจากห้องอย่างเร็วที่สุด ไปหาเพื่อนที่อยู่อีกห้องนึง ไปร้องไห้ที่ห้องเพื่อน เพื่อนก็ถามเราว่าเป็นอะไร แต่เราก็ไม่ได้เล่าให้ฟัง และก็ขอนอนที่ห้องเพื่อน โดยที่ไม่กล้ากลับมานอนที่ห้องตัวเองเลย จนกระทั่งรูมเมทของเรากลับมา เราถึงย้ายกลับไปห้องตัวเอง เพราะคิดว่ามีเพื่อนแล้ว เลยไม่ค่อยกลัว ผ่านไปได้แค่สองสามวัน ก็เกิดเรื่องขึ้นอีกค่ะ คืนนั้นเพื่อนเรานอนหลับแล้ว แต่เรายังนอนอ่านหนังสืออยู่ข้างๆ ตอนนั้นน่าจะสักห้าทุ่มกว่าๆ อยู่ๆ เพื่อนเราก็ดิ้นค่ะ ดิ้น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  แล้วก็กระตุกกระตุก เราเลยหันไปมอง ภาพที่เห็นคือ เพื่อนเราเอามือบีบคอตัวเอง หน้าซีด ตัวเกร็งดิ้นไปมา เราตกใจมาก เลยไปเขย่าตัว แต่ปลุกยังไงก็ไม่ตื่น เราทำอะไรไม่ถูก จะร้องไห้ สักพัก เพื่อนเราก็หัวเราะออกมาเสียงดัง เสียงดังมากๆ หัวเราะแบบสะใจ แต่มันไม่ใช่เสียงของเพื่อนเรานะสิ แล้วเพื่อนเราก็สะดุ้งเด้งตัวลุกขึ้นมา ทำหน้าตาตกใจ เหงื่อไหลเต็มหน้าผากเลย เราถามเพื่อนว่า แกเป็นอะไร เพื่อนเราร้องไห้ออกมา ก่อนจะเล่าให้ฟังว่า เมื่อกี้ฝันว่ามีผู้หญิงมานั่งคล่อมตัว แล้วเอามือมาบีบคอ หายใจไม่ออก จะตายให้ได้เลย เราก็บอกเพื่อนไปว่า แต่ที่เราเห็นคือแกเอามือบีบคอตัวเองอยู่นะ หลังจากนั้น พวกเราก็กลัวกันมาก คืนนั้นไม่กล้านอนกันต่อเลย หลังจากวันนั้น เรากับเพื่อนรูมเมทก็พากันสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน แล้วพวกเราก็ไม่ได้เจออะไรอีก มีช่วงหนึ่ง รุ่นพี่ผู้ชายปีสาม ที่บ้านเช่าอยู่ด้านหลังห้องเรา ก็มาจีบเพื่อนเรา แล้วก็เริ่มคบกัน เราจำได้ว่า พี่เขาเคยทักมาว่า นี่อยู่ห้องนี้ไม่กลัวกันหรอ รู้หรือเปล่า ก่อนที่มหาวิทยาลัยจะมาเช่า ห้องนี้ไม่เคยมีใครอยู่เลยนะ เราก็ถามว่าห้องนี้มีอะไรหรอ พี่เขาก็ไม่ยอมบอก แต่พวกเราก็ไม่ได้อะไรมาก เพราะว่าพี่เขาพูดทีเล่นทีจริง เหมือนจะหยอกให้พวกเรากลัว แล้วอีกอย่าง พักหลังมา พวกเราก็ไม่ได้เจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆแล้ว จนมีวันหนึ่ง เราไปนั่งกินส้มตำกันที่ห้องเพื่อนที่อยู่บนห้องเรา คือห้องสามศูนย์แปด ก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อย จนนึกขึ้นได้ เลยถามเพื่อนเจ้าของห้องไปว่า เออ พวกแกทำอะไรกันดึกๆทุกคืน ได้ยินเสียงโทรศัพท์ห้อง เสียงลากเก้าอี้ดัง เวลาเดิมๆทุกคืนเลย แฟนแกโทรมาหาเป็นเวลาหรอ เพื่อนเราก็ทำหน้างงกัน บอกว่าไม่เคยใช้โทรศัพท์ห้องเลยนะ แล้วก็ไม่เคยลากเก้าอี้ตอนเกือบเที่ยงคืนด้วย สี่ทุ่มก็นอนกันหมดแล้ว เรากับเพื่อนรูมเมท ถึงกับหน้าเสียกันเลยทีเดียว จนมีโอกาสได้ไปสอบถามเพื่อนที่อยู่ห้องข้างๆบ้าง ห้องตรงข้ามบ้าง ปรากฏว่าไม่มีใครได้ยินเสียงเลยสักคน เสียงนั้นได้ยินเฉพาะห้องเราห้องเดียว หรือจะเป็นเสียงจากในห้องเราเอง จนสุดท้าย เราก็ไปสืบจากรุ่นพี่ที่คบกับเพื่อนเรา ถามว่าตกลงห้องเรามันเคยมีอะไรหรือเปล่า รุ่นพี่เลยเล่าว่า ห้องนี้เคยมีผู้หญิงอกหัก และผูกคอตายอยู่ตรงตู้เสื้อผ้านั่นน่ะ พอได้ยินเท่านั้นล่ะ เรากับรูมเมทก็รีบย้ายออกไปอยู่หอนอกกับเพื่อนทันทีเลยค่ะ ยิ่งคิดก็ยิ่งขนลุก ที่เราไม่เคยรู้ตัวเลยว่า เราอยู่ในห้องที่เคยมีการฆ่าตัวตาย และต้องฟังเสียงการฆ่าตัวตายซ้ำๆทุกคืน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดค่ะ